สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ ผม ได้เจอกับ มินิมาใหม่นะครับ วันนี้ผมมีอยู่ 11,280 UC นะครับ แต่ ข้อแม้ของผมก็คือผมจะ สุ่มตัวนี้ สุ่ม M4 น้ำแข็งตัวนี้ของผมมี เป็น เวล 4 อยู่ของดูตรงนี้ ดูตรงเวิร์กช็อปนี่นะครับ ห้องแลบ นี่ไงน้ำแข็งผม โอ้เวล 5 แล้วนะครับเวล 5 แล้วเดี๋ยวผมจะอัพให้เป็น เวล 6 ตอนนี้ผมมี ท้ายอยู่ 2 อันนะครับ วัตถุดิบหลักของเราดูซิว่าวันนี้ 11,000 จะได้ น้ำแข็งเวล 7 หรือเปล่า นะครับ หมุนเพื่อหา ของนะครับ ขอเสียงตบมือให้กำลังใจผมนะครับ <laughs> อ่ะ M4 น้ำแข็งผมหายไปไหนนะ อยู่นี่นะครับเดี๋ยวนี้เราจะลองกันเลยครับ ตัวนี้มินิมาใหม่ สวยมากนะครับ อันนี้ กล่องเป็นเพนกวินด้วย แต่วันนี้ผมไม่ได้อยากได้มินินะครับ ผม แค่อยากได้ ท้ายเพื่อไปอัพ M4 น้ำแข็งครับ อันนี้มี สุ่มวันแรกของ สุ่มครั้งแรกของวันนะครับ มันแค่ 10 UC เราจะมาลองเลยนะครับ มาไหม มาไหม ไม่มาหรอก ไม่เป็นไรครั้งแรก เรามาดู ครั้งต่อไป โอ้ มีส่วนลดนี่ ใช้ได้ 3 ครั้ง เรามาลองดูนะครับ มาไหม มาไม่มา เกลือจัดนะครับ ผ่านไป 10 ครั้ง เกลือล้วนๆ ก็ไม่เกลือนะ ก็ได้ของชมพูมา 1 อัน ครับ อีก 1 ครั้ง เฉียวไปเฉียวมาอยู่นี่ เฮ้ย น้ำตาจะไหล 20 ครั้งแล้วนะครับ เกลือล้วนๆ ขอเสียงซาวหน่อย ไม่ใช่อันนี้ดิ เสียงซาวแบบเปิดตัว นี่ไงเปิดตัว เปิดตัวแบบเซเว่น โคตรเกลือครับ หมดไปแล้ว 30 ครั้ง ลองดูอีกหนึ่งครั้ง รอบนี้ไม่มีคูปองลดราคาแล้ว มาแล้วหนึ่งอัน แป๊บเดียว อือหือ เออ โอเค ได้อยู่ ต่อเลยแล้วกันนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลา เบาเสียงหน่อยจะดังเกินไป มินิโอ้ มาแล้วทีอันท้าย หมดไปแล้วนะครับ 50 รอบ เล่นแบบอะไรก็ไม่รู้ เกลือนะเนี่ย เกลืออีกแล้ว หมดกำลังใจอัดคลิปแล้วครับ ให้แต่เกลือเนี่ย เดี๋ยวรอบหน้าผม จะกดข้ามเลยนะครับ ลองดูเดี๋ยวผมจะกดข้ามเลยนะครับดูสิมันจะใส่ชุดนี้มันจะได้ไหม ข้ามเลย อีกที อีกที จะหมดแล้วนะครับ UC มาไหม มา ได้กวางดำนะครับ ครั้งเอ้า ไม่มา มาโอ้โหหมดนะครับ โอ้โห ออกไปตั้งสติก่อน เอาใหม่ โอ้โห GM เล่นอะไรเนี่ย โอ้มาแล้ว มินิมาแล้ว ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งสุดท้ายเราจะได้ไหม อ๋อมันรีมันถึงมาไงมินิอ่ะ เรามาลุ้นกันครั้งสุดท้ายนะครับว่าจะได้อะไรไหม ไม่ให้เลยเหรอ หมดกัน ก็โอเคอยู่นะครับได้อะไรมั่งเนี่ย มี กล่องที่2กาแฟ กล่องที่3หมวก สวยอยู่นะครับ ได้ ต้องหมุนกี่ครั้งนี่หมุนไปอีก100 ครั้งเนี่ยเหรอ พอ ถือใส่เลย ตอนนี้ท้ายผม มีแค่5อันหนึ่ง ไม่พอ6อ่ะ ไม่พออัพอะครับ เราไปดูชุดก่อนได้ชุดอะไรมาเนี่ย ชุดกวาง ไม่เอา ไม่ใส่ ก็สวยอยู่นะครับชุดนี้ เปลี่ยนกระเป๋า เปลี่ยนกระเป๋า ดำให้มันเข้ากันหน่อย อันนี้ดีกว่า น่ารักกว่า ปืน โชว์ซะหน่อย นี่มินิ ไม่อยากเลยครับเพื่อน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ